สวัสดีครับนี่จานเอกครับผมนี่เซียนเอกมาแล้วนี่ มื่อนี้ครับออกหมายลาดหลุมแก้วมื่อนี้ถ่าจานนั้นลงกัน หาคนครับหาต่อ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ทีมงานบ่มีเวียก
ทีมงานว่ามีเวียกเพิ่นวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ นี่นี่นี่ทีมงาน้
โอ
ตากับหลานหน่อย เยอะตรงเนี้ย นี่ครับ
ไปไปก่อนครับไม้ไหม้ไม้ไหม
นี่เนี่ย
ฮะ
ถ่าจานนรงค์กันครับจานนรงค์อยู่พระเขาไม้มาเนี่ย
เอาเลยผมไปต่อฟัง
รอจานนรงค์กัน แต่ว่าคนขับไปแล้วครับ จะขึ้นนกแล้ว นี่ เอาขึ้นได้ไหมว่าอะไร นี่นกต่อตัวเก่ง
ไม่ไม่
นี่นี่นี่
ไม่ไม่
เอาพี่น้องถ่ารุ่นครับถ่าจานนั้นลงความว่าเพิ่นจะพาเข้าไม้ได้มื้อนี่ ไม่ได้คนละจากแต้มมื้อนี่ครับนี่เข่ามังเหลืองพี่น้อง นี่เข่ามังเหลือง อู้มัน มันไปหมายริ้วได้น่ะตรงนั้น ฝากคว้างกันหมายริ้วเป็นต่อตัวได้น่ะ <coughs> นี่ครับเข่าเลี้ยงพี่น้อง บรรยากาศสวยๆยามมื้อเช้าครับตอนนี้ก็ เจ็ดโมงครึ่งแล้วครับพี่น้อง วันนี้ต่อขึ้นนกอยู่ เอารุ่นได้จากแต้มมาเนี่ย เป็นซินนะพี่น้องนกไม้ครับนกน้อย เบิ่งครับเข่าแล้วครับพี่น้องย้อนแสงเลยพี่น้อง นี่ครับ อยู่เทิงสายไฟสายสูงครับ นก นกอยู่สายล่างครับ สองตัวเลยวะนี่สามตัวเลยวะนี่ มึงเซ็ต สามตัวเลยพี่น้องเอาเอา เหยียบเหยียบรุ่นครับรอรุ่นรอรุ่น
สิ้นครับ
ลงบ่ลง เบนซินวะมากันบักดีเซลวะ
งานนี้เรื่อง
โอ้แน่นอนเว้ย
คือสตาร์ทติดง่าย
ชุดนี้ชุดนี้ได้แต่ผูสองตัวครับพี่น้อง ครับ เบนซินกับดีเซลครับเพิ่นว่าเด้ โอ้ยมาหากันแล้วมันคู่ใส่กันบัดเนี่ยบ่ลงบัดเนี่ย เอาลงบ่ลงถารุ่น เอาขามค้อนเสยพี่น้อง โอ้ยเอาเอาโดดจังสิบ่เหลือดอกครับถ้าโดดโดดจังสิ
มันก็เปียกมากเลย
เออ อืมญาติกันเหยียบเลย อย่าตามกันเด้อลูกโดดใส่ค้อนอย่าตามกัน
เสีย อะไรนี่
เอาดิเบนซินบ่
เป็นสิ้นครับ
เฮ็ดเอาเบนซินแล้วเขา
เดี๋ยวอื้อ
ปุ๊บ ปั๊บ
หือ
อือขามอีกแล้ว เอาลูกเฮ็ดเอาลูกนี้เขา
นี่แล้ว
อืมก็ในตอนปานนั้นมันว่าพลาดนะ โดด นี่เสียงไงลากๆพร้อมตัวนี้ โดดบัดนี่ อึบ ทวน ทวน ปั๊บ โอ้
เรียบร้อย
พะเนี่ยตบผิด
ว่ามันมันมันเหี่ยมันมันโดดได้
บ่
เออ
โอ้ครับพี่น้อง มาเหยียบอีกว่าละบัดนี่
มันเหี่ยมันเหี่ยมันเตลิดได้ฮะ
โอ้ตาย คอนมันยาว
บ่เนี้ย
บ่ ครับพี่น้องครับเจ้าดาวเรืองจัดให้แล้วครับพี่น้องนี่ ดาวเรืองจัดแต้มแรกครับพี่น้องนี่ แต้มแรกครับดาวเรืองจัดครับผม นี่ครับ เพื่อนพี่น้องนี่ ซูมลงครับนี่ครับ นี่ครับเอาเดี๋ยวลงครับเดี๋ยวลงก็ปลดอยู่รถนี่ เอาพี่น้อง รอรุ่นครับผมเดี๋ยวลงเอาลงมาให้เบิ้งพี่น้องมานี่เดี๋ยวลงกันครับ ครับพี่น้อง นี่ แต้มแรกครับผมดาวเรืองจัดครับ นี่เอาปลดไปเลย นี่ลายสวยๆครับพี่น้องเบิ้งลายครับ นี่ ครับเบิ้งลายครับนี่ ครับลายมนๆครับลายใบบักขามครับพี่น้องนี่ เสียงไงครับตัวนี้ครับ ผมเห็นเพิ่นขันได้ยินเสียงขันอยู่ข้างในครับผมเลยตามมาต่อครับ ขันอยู่ข้างในข้างในต้นข้างในผมครับพูนขันอยู่ข้างในผมผมไม่ใส่เสานี่ครับเสานี่ ไม่ใส่เสานี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ ลายปีกลายมนๆนี่ครับ ลายใบบักขามครับผมนี่ นี่เอาเดี๋ยวผมปลดครับพี่น้อง ต้องปลดก็หักกล้องเอาไปเดี๋ยวมาเมื่อนี่ นี่ครับ ขาล้มสุดยอดครับตัวนี้ครับ น้ำเสียงมาครับเนี่ยผมต่ออยู่พูนต้นสนนะครับผม ผมใส่ต้นสนครับผมน้ำเสียงกันมาครับ ผมน้ำเสียงมาเอาอยู่นี่พี่น้อง ขันมวนได้ตัวนี้วะขาล้มดีพร้อมครับผมเล่นน้ำมาพี่ เอาเดี๋ยวปลดกันครับพี่น้องมือเดียวครับเดี๋ยวปลดกัน มาครับพี่น้องจากนั้นลงมาแล้วครับ นี่ โอ้ รูปหล่อก็มัวสายก็มัวไปเนี่ย
โอ้ยอนกปะผมนะคุณ
มาหอดแล้วครับจากนั้นลงนี่
ครับ
ครับเนี่ย นี่อาจารย์ลงพระเข้าไม้ครับมื่อเนี่ย ผู้พระเลาะพระเข้าไม้มื่อเนี่ย
มาไปเนี่ย
คุณนี้ต้องพระผมไปเห็นว่ามา
อัน ตรงตลาดนี่ก็แม่น
แมน
โอ้ ไปไปไป
ไปเดี๋ยวเอานกลงกันนั่นเดี๋ยว
นี่เอาออกมาแล้ว
ว่าเข้าตัวนี้เหยียบเที่ยนึงเหยียบพี่น้อง นี่ครับผมนึกว่าแต่มีผมเล่นเพื่อนะครับนกดินแถวนี่ เอาพ่อครับเอาพ่อเซียนครับ นี่ครับ ครับสวัสดีครับผมนี่ครับขอท้ายคลิปนะครับเนี่ยสวัสดีครับผมครับผม นี่ครับมือหลังนี้ได้นัดพ่อกันเยอะนี่ครับเนี่ยสายดินนี่กันครับ
นกบ่ค่อยขันหรอกครับ
มือได้ได้นัดพ่อกันเยอะครับจากมือเยอะ
นกขันบ่ดี
ได้อีกตัวแล้ว
ผมมาต้องนกขอดครับผม
โอ้ นี่ครับ อันนี้เสียงขันอยู่นี่เสียงง่ายๆเห็นปะ นะครับ พ่อสายดินครับผมนี่ เดี๋ยวมือหลังจะได้เอาเบอร์โทรกันไว้ครับจะได้โทรนัดกันว่าเล่นน้ำกันครับผมก็เล่นสายดิน
อืมเป็น
สายดินเจอสายดินผมว่าออกสายพะเนียดกับป้าพะเนียดนี่ครับทีมงานพะเนียด ครับ ทีมงานพะเนียด นี่ ทีมงานพะเนียดนี่ครับ เด้ นี่
กดหน่อยนอน
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เซียนโจครับเซียนโจ ไปไปป้าเมืองการเป็นพลขับครับ
ครับแมน
มานี่ก็เป็นพลขับคือเอา
อยู่นี่ก็คนละขับคือเก่า
<laughs> เอาพี่น้องพุ่นหลายต่อขนาดครับพุ่น ครับ พุ่นครับโอ้ยนกนี่นกขันดีนกผมก็ว่าขันเนาะประเดี๋ยวนะพี่น้อง โอ้ย นกผมเอาไว้ค่ะขึ้นขันใจเหรอครับอยู่อยู่รถบ่ขันครับเนี่ย แต้มหนึ่งครับแต้มหนึ่งนี่ เอาพี่น้อง
รถเดินรถบินตามรถได้หมดอ่ะ
<laughs> นกใสที่มาบินตามรถเลยเนี่ยนี่ครับปุ่นครับ เดี๋ยวเรากันไปทั้ง ไปทั้งมองเงินตัวนกหลายไหม
โอ้ยัดไหน
ฮะ เดี๋ยวที่ใจห้อนเลยครับเนี่ยครับผู้ใจห้อนก็มู่จานะลงนะครับเนี่ย พูดนะ
ตามจุดไปกินเนี่ยนะ
โอ้ยสามกุ๊กเอานกดินไปลงที่นี่สามกุ๊กอ่ะ
ตามกูฟังได้อีก
นี่นี่ไปน้ำเล้านี่พาน้ำสามกุ๊กนี่เขาก็ไม่เห็นด้วยกันนี่ ไปเอานกดินมาแล้วว่าหามเอานกดินมาเด้อแล้วว่าหามเอาลำโบมาแล้วว่า เอานี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับนกแก่นลงเหยียบแล้วครับพี่น้อง แล้วเข่ามาแบบ ไม่ให้ตั้งโตครับเข่ามาแบบนกตอคู่สองสามบาทเหยียบเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ที่แรกเพิ่นขันโยนอยู่ไหนอยู่ครับ ออกมาครับเพราะบางเครื่องใหม่เนี่ยแล้วเห็นว่านกเขาเนี่ยมาหึงครับ นี่ มันมันนกน้อยป่ะจาน มันมีแต่นกตอคู่เด้มันมาสู่นกตอเด้ ใครว่าได้ยินว่าเป็นนกน้อยแล้วใครว่า เบิ่งดูใส่คอมันได้ขึ้นนั่ง เพราะบ่ได้ยินเสียงมันเนาะได้ยินเสียงนกตอคู่
โอ้ยผมมันนกน้อยเนาะ
โอ้ยนกไงอยู่ครับพี่น้อง มันคือว่าคู่สูหนาก็เหลี่ยมก็นกแม่แท้ ฮะ หนาคือนกแม่แท้ เอาปลด แต้มแรกครับจานลงมาแล้วครับ นี่ ลูกวิกตู ลูกตู้ครับตัวนี้ครับ นอนในนอนในพะเนียดพะเนียดเนี่ย ตัวแม่วะมันคือประสูนกต่อ นี่เสียงนกตัวคู่จัดจัดอยู่โดดทวนมาหนึ่ง เอา เดี๋ยวเดี๋ยวปลดอ่ะ
อืม
อ้างหน่อยแท้ เอาเก็บเก็บ สอตาแตกๆแท้คือนกอ่างเลยตัวนี้ ตัวแม่
ติดอยู่เลย
ฮะ
โอ้นกเป็นยังวะ
เอ้ย เอา ว่ามันติดเนี่ยเข้ามาน่ะ ปีกเขียวๆเพราะมันบ่สู่นกต่อหรอแม่ บ่ขันสู่เลยนกต่อ นี่แต่นกต่อขันขันแล้วเอาเลย นี่ เต็มแรกแกนลงครับพี่น้อง เห็นปะ คักขนาดโอ้ เขาท่าเขาเท้าเก็บบ่นี่
ครับ
นี่นี่ตากระเทียนโจ้กลับมาครับแง่แก้กันไปต่อ ได้มาสองแต้มพี่น้อง ตัวใดได้เนี่ย แก้วอะ
แก้วติดตัว
แก้วตัวหนึ่งตัวใดอีกตัวหนึ่งครับ
นี่เซียว
ดีเซล
แมน
โอ้ดีเซลได้ตัวหนึ่ง แล้วเรื่องไอ้ตัวหนึ่ง
เอาตรงนี้ใส่เลยเลยเนี่ย
กินเท่าไหร่เนี่ย
นี่ครับ
นี่ครับเบนซินครับใดตัวหนึ่ง
นี่
นี่ครับเบนซิน
สามตัวครับได้
สามแต้มละ
สิบเอ็ดโมงป่ะ แดดฮ้อนแห้งพี่น้องเอานกลงมากินแง่กินดินกันนี่ นี่ขนาดนกตอนเห็นกันยังไม่เฮ็ดกันเลยมันยังเล่นเซ้ยอยู่
ว่านกผมเล่นอยู่ดิไป
อืม
นกผมเล่นอยู่ดิ
นี่นี่มันได้มาอีกสองแต้มไป
กลิวอ่ะบ่ได้สนใจละยัดพุ่มเล่นเสยยัด
ไปตอนบ่ายเว้ย ตอนบ่ายไปทางใดบัดเนี่ย
ยัดขึ้นสายไฟบ่เล่นครับ
ครับเจนเด็กเปียวแล้วครับ ยึดกกนี่พี่น้อง นี่ครับกกนี่ครับ นี่ กกนี่ เขามาเหยียบเลย เพราะว่าเขาเกี่ยวเขาเมื่อวานมันห่วงดิฮะ
เนี่ยเนี่ย
เรียกเร็วตัวนี้นะ มันอยู่พุ่นดิ
ยิ้มมาข้างกันละ
เออมันอยู่บ้านหลังพุ่นมันอยู่บ้านหลังพุ่นอยู่หลังคาบ้านหลังพุ่นตัวนี้มาลงนกนกดินลำโบลงฟังพุ่นก็บ่ลง พุ่นครับกำลังเอาลงอยู่พุ่นโอ้ เห็นแต่หลังพุ่น เอายางมาหอดจังค่อยไทยไหมพี่น้องโอ้ยกไปไกลพุ่น นะครับยกไปไกลพุ่น กำลังยางมา เดี๋ยวไทยมาหอดยางมาหอดก็ไทยไหม นี่
ครับจัดไปสวย
เรียบร้อย
เดี๋ยวมึงดู โอ้สลับปีกเลย
เต้
คิดได้ปะ
นี่บักนี่เห็นบ่นี่ควันหนดแมวยกข้อขานี่เต็มบังลากเห็นบ่นี่ นี่มันจงโฟกัสกล้องเออนี่โฟกัสได้ไหม นี่
ยังไง
หลังอบตละแหงครับมองนี่ นกหลายครับ เอาไปหลายตัวละนกดินก็เอาไปหลายตัวละแลมโบ้ก็เอาหลายตัวแล้วอยู่มองนี่ บ่อนี่เป็นตอครับบ่อนี่
โอ้งามว่ะ
งามบ่ งามครับบ่
เขามาแบบไม่มีสิทธิ์เสียคู่เลยนะ
อืม นี่
<laughs>
คืนนี้คืนนี้ นี่ตัวนี้ กี่ปีกแล้ว โอ้แน่นอนเลยวะ
เฮ็ดเฮ็ด
ว่าเอาทำ คู่ละ ใช่ในต้นเก่าอีกวะ
ไม่ใช่ของเขานะ
ของเก่ามันบินมาอีกมันก็มาเกาะงานนั่นละต้นไม้แห่งปลายไม้แห่งปลายน่ะมันนี่มาเกาะประจำกับไม้แห่งต้นนี้ต้นขาต้นใหญ่นี่ มันจะมา ไม่เบิดแต้มปะ
โอ้แข็งตัวนี้ก็ได้วะ เกียบพันดำวะ เกียบสองอันวะ
อืม
เข้าตามตากันไป ตาเกิดบุกโก
คักขนาดงามงามครับห้วยห้วย ตาขาวตัวนี้ ฮะ ขาวปะ
เห็นบ่คือตรัน
ตาบอดดิ
เสียนเอกครับ
หางามบ่
นี่ตัวที่ก็ได้
เบิ่งดู
เรียบร้อยครับ
อืมเรียบร้อยเสียนเอก
ผลแหลมบ่ แหลม
ตูดมาหางมา นกแม่ป่ะนี่ ให้ให้
หน้ามันคือตัวเมียใช่ไหม
ให้เสียนเบิ่งดู
ดูตาเดี๋ยว
เป็นจังไดนกเมีย นกแม่นกผู้
ดูนกสิ มันนกเหรอ
มันตัวเมียวะ
คือเหมือนตัวเมียเหรอ โอ้
หางที่
โอ้โอ้ครับคือเหมือนตัวเมียมันบินได้เหรอ
เดี๋ยวเลยนี่ตัวนี้
มาดู
เบิ่งให้จานวิจารณ์เบิ่งดู
วิเคราะห์วิเคราะห์หน่อย
โอ้
โคตรเล่นโคตรดีอะแต่
แข่งเครื่องได้บ่
แข่งมันดูอะ ขนหางหมุนหมดเลยวะ
อืม ทีบ่
บ่ทีไปเลย
อืม
ไม่ขี่ก็ของแท้เลยเอาใส่
สู้ยังคัก
จำได้บนเนี่ย
จัดไปแล้วครับสองแต้มโอ้ยจำได้
มันปิด
ทำไมมันห่างจัง
อืมกัดปีกไว้แล้วครับ
มันว่ามันร้อง
กัดอีกนะ
พอแล้ว จำได้อยู่ บางตัวมันก็ห่าง
ว่านี่ไง
อืม
ก้อยก้อยดูก้อยมันก็ได้นะ
อืม
อะไรติดก้อยมันอยู่
โอ้ยขี้ดินขี้ดินมันไปลงกินดินมา จัดสองแต้ม
โหหางสะบัด ตรงนี้ต้องเต็มครับดุมากใช่ไหม
ภู ยาวๆ
เอ้ย ใช้ได้เลยแหละ
โอ้
ไม่ธรรมดา
แท้ครับบ่ธรรมดานกตัวเนี้ย แต่ตัวน้อยเนาะ
ไม่ใหญ่เท่าไรหรอก
น้อยบ่
น่าจะเป็นนกหนุ่มนกนกหนุ่ม
โอ้นกนกนูม
แต่ว่าดูจัด
จัดเลยแหละ
อืม
มันนี้อะไร
คน
อืม
บัว
ครับไอ้แก้วครับ จัดแล้ว
เอาเป็นได้ หลบไปหลบมา
โอ้ ให้คักเนาะนกตัวนี้เนาะ
พักวะ
โอ้
ถุงไม่ได้ไม่ใส่ฉันดิลายดีฉันดิ
นี่ใส่ใส่เนี่ยใส่เนี่ยไป
เออ
โอ้
โอ้ลายดีฉันดิ
โอ้
โอ้เอาวะ
ยอดวะ
โอ้ครับ
จับเลย
โอ้
สองแต้มครับ
ได้น้องไหม
ฮะ
โอ้ได้น้องไหม
ยังไง
นี่ไง อย่างสวยนะเห็นปะเนี่ย
อืม
เสียงสวยเหรอ
ธรรมดาที่ไหนเนี่ย
ใช่เป็นนกนุ่ม
นกนม
เดี๋ยวหนูจับไหมเดี๋ยวหนูจับ
ดูด้วยนะ
โอ้ดุมาก
ขามันติดไว้
อืมเดี๋ยวว่าไอ้ตัวถึงแล้ว
มันไม่บิน
อืมอาจารย์จับมัน
ไปอีก
เหรอ
อืม
อ่า
ว่าอยู่ดิ
ต้นเดียวสองตัวผู้เมียพอดีเนี่ย เจอของดีเข้าแล้วครับ โอ้โห ของดีครับ เราจะพามาชมของดี ได้ ได้ริวตันครับ โอ้โหโหโอ้โห โอ้โห ริวตันเลยครับ ของแท้ ไอ้ไอ้แก้วครับ
จับจับให้มัน
ไอ้แก้ว สู้ครับสู้ สู้ครับสู้
อืมอยู่ไหนโอ้ เขาเข้ามาทำไม
ดูนกต่อครับ อันนี้อีกากระเป๋า
เอ๊ะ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  เอ๊ะ
ตาแดงเลย ปล่อยมันเลย ปล่อยมัน
สวยเนาะ
เออฮะ
สวยนะ
เอาไปเลี้ยงเหรอ ปล่อยเลย
สวยมากเลย
ไปแล้วครับไปแล้ว อ่าไป
เจ็บหมดเลย
เพิ่น นกนกเขาคูอันนี้ด้วยนกเอียงด้วย เราได้แล้วเราก็ปล่อยนะครับ